สวัสดีครับร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ อัปเดตราคารถนั้นนี้วันที่ สิบสอง เดือนตุลา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดูรถในสต็อกครับ เยอะเลยนะ อยากให้ลูกค้ามาแวะมาดูทดลองขับครับ เดี๋ยวแจ้งราคาเลยนะครับ คันนี้เวฟร้อยสิบไอเดิม สตาร์ทมือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทรวมโอนครับ คันนี้ ท่อลอดนะส สตาร์ทเท้า สองหมื่นสี่ พันห้าร้อย รวมโอน สองหมื่นห้าพัน ห้าร้อย ตัวนี้เป็นตัวท่อลอดแต่แปลงหมดเลยนะ แปลงกันตกท้ายท่อตรงให้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทรวมโอนครับ เวฟร้อยสิบไอสีแดง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท คันนี้ปีห้าเจ็ดครับ ท่อตรง สองหมื่นหกพันห้า สไตล์เดิมๆนะ สองหมื่น คันนี้ท่อ ลอดบังลมเล็กครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท คันนี้ติดจองนะ สตาร์ทมือปีห้าเจ็ด คันนี้ติดจองราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้า ครับ เดี๋ยวดูสไตล์แต่งครับ สีเขียว สองหมื่นสี่พันห้า แต่งสวยเลยนะคันนี้ เครื่องเดิมนะครับ ท่อไม่ลั่น คันนี้ลูกห้าสามครับ แต่งโหลดแป๊ก สองหมื่นสี่พันห้า คันนี้มาใหม่ครับ สองคัน คันละ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท คันนี้ ท่อลั่นทั้งสองคันเลยนะครับ ดูสภาพ สวยพร้อมซิ่ง คันนี้ก็ราคาเดียวกันครับ ลูกห้าสามนะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท โซนิกสตั๊ดมือสอง คันนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ดู เอ ที วี ตอนนี้มีสองคันนะ เอ ที วี ตัวนี้ ร้อยสิบ เกียร์ออโต้นะครับ เดินหน้าหนึ่งถอยหลังหนึ่ง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท คันนี้ ร้อยยี่สิบห้า ซีซี เกียร์เดินหน้าสามถอยหลังหนึ่งครับ เครื่องดีทั้งคู่เลย คันนี้ สองหมื่นหกพันห้า ครับ เดี๋ยวดูด้านในครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าสองคันแต่งสวยนะ เครื่องแรงเลยครับ ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทรวมโอนเลยนะครับ ทะเบียนพรบต่อให้ครบ รับประกันตัวเครื่องให้ด้วย เอ็ม เอส เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวนี้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย รวมโอนครับ เอส เอฟ ตัวนี้ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท M slash หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี หกสิบ สามหมื่นเก้าพัน ครับ รวมโอนเลย คันนี้มาใหม่ครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เอส เอฟ สวยๆ โหลด แป๊กๆเลยครับ โหลดหน้าโหลดหลัง มีปากฉลามเรียบร้อยสไตล์แต่งนะ คันนี้ แต่เครื่องเดิมนะ แต่งแค่ภายนอก สวยๆเลยคันนี้ เดี๋ยวล้างจะรีวิวแยกคันให้อีกทีนะครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อย รวมโอนครับ เว็บร้อย เนี่ยเรียงเลย เป็นตับเลย เว็บร้อย ยูบ็อก อยู่ที่ หมื่นหกพันเก้าร้อย หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โซนนี้นะครับ หมื่นหกพันเก้าร้อย หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มีตัวดำเบรกตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เครื่องดีทุกคันครับ รับประกันเครื่องให้ทุกคันเลยนะ เว็บร้อยมันทนอยู่แล้วพวกนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ อะไหล่หาง่าย ช่างก็ดูแลง่ายครับตัวนี้ เว็บร้อยตัวเก่า หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เว็บร้อย เอ็กซ์ ติดสติกเกอร์เป็นร้อยยี่สิบห้าตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ คลิกตัวเก่า เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ เดิมๆเลยนะ คลิกไอ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย แปดพันเก้าร้อย แปดพันห้าร้อย คิตตันสตั๊ดมือ เจ็ดพันเก้าร้อย ครับ คันนี้ หมื่นห้าพัน สมัย สามพันเก้าร้อย ครับ ฝากขายคันนั้น ไม่มีเล่มไม่มีชุดโอนนะครับ ออกใบซื้อขายให้ ดูโซนนี้อีกรอบ โซนออโต้ครับ ซุปเปอร์คัพก่อน ซุปเปอร์คัพสีดำ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท รวมโอนครับ สีชมพูสตั๊ดมือ แต่งลงดิสหน้าเรียบร้อยครับ ท่อลั่นนิดๆ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย รวมโอนนะครับ คลิกไอ ร้อยสิบ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คลิกไอมาใหม่ครับ ตัวนี้สวยมาก ดูสภาพ ปีหกศูนย์นะ วิ่ง สามหมื่น โลตัวนี้ เดิมรถบ้านเลยครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมโอนครับ คลิกปีห้าเจ็ด สองหมื่นหกพันห้าร้อย สกูปปี้มีตัวเดิมมี สี่คันครับ สวยๆ เครื่องนิ่มๆทุกคัน ตัวนี้ล้อแม็ก จัดโปรรวมโอนให้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทรวมโอนครับ สกูปปี้นิวไฟเลี้ยวบังลม ปีห้าห้าห้าหกครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทรวมโอนเลยนะครับ โซนยามาฮ่าครับ ยามาฮ่าสปาร์ค ร้อยสิบห้า ไอ หัวฉีด สตาร์ทมือทั้งคู่ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สปาร์คนาโน คันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ สวยๆ เดิมๆเลย เพิ่งมาตัวนี้ ดูออโต้ของยามาฮ่าครับ ฟีลาโน่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ฟีโน่หัวฉีด หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทรวมโอนนะครับ คันนี้จัดโปรให้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ไม่แยกนะ สองคันนี้ไม่แยก คันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ฟีโน่ตัวเก่า อาร์มคู่แล้วนะครับ ตัวนี้สอง หนึ่งหมื่น สองพัน ห้าร้อย บาทครับ ดูดูสภาพ โดยรวมของร้านครับ อ๋อ นี่ทีเด็ด <laughs> ซาเล้งสตาร์ทมือ มีเกียร์ถอย มีใส่ล่มกลางได้ มีกระจกมองหลังให้ครบเลย สตาร์ทมือเครื่องโคตรดีตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ ไม้พื้นยังสวยเลยนะ รถมีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคาครับ สำหรับลูกค้าที่อยาก ผ่อนก็ เข้ามาเลือกก่อนนะครับ จะแจ้งไฟแนนซ์ให้มาเช็คลูกค้าแล้วก็ ตรวจสอบว่าจัดได้เท่าไหร่ เหลือจาก ไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ เหลือจากราคานั้นก็ ดาว ครับ ส่วนมากถ้าเป็นเวฟร้อยสิบไอตัวท่อลอดบังลมใหญ่ก็ประมาณจัดได้ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นสอง ครับ ลูกค้าก็จะดาวประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับ โอเคครับ ยังมีสินค้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ ตู้เย็น สองหมื่นห้าพันเก้า สองหมื่นหกพันเก้า ตัวใหญ่ขึ้นก็ สองหมื่นเจ็ดพันเก้า ห้าเก้าจุดห้า คิว สองพัน เอ้ย